แต่ว่า ขอแชร์ของ3หัวข้อหลักแรกก่อนดีกว่านะครับองค์ประกอบหลักของธุรกิจนี้นะครับ ในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ การตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยจริงๆเราก็ พอจะเคยได้ยินเรื่อง personal selling ไหมครับ จริงๆมันก็คือวิธีการกระจายสินค้าอย่างหนึ่งนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรา การทำตลาดแบบทั่วๆไปก็คือจากผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภคเนี่ยก็คือจะผ่านคนกลางนะครับเป็นวิธีการกระจายสินค้า แต่การตลาดแบบเครือข่ายนี้ก็คือวิธีการกระจายสินค้าอีกแบบหนึ่งแต่ไปถึงผู้บริโภคโดยตรงนะครับ โดยผ่านคนนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะการกระจายสินค้าในลักษณะนี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรหลักๆ ที่มันแตกต่างกันนะครับอันแรกก็คือ องค์ประกอบในเรื่องของรายได้ซ้ำนะครับ การทำรายได้ซ้ำนี่ก็คือเอ๊ะทำยังไงถึง ผู้บริโภคถึงจะได้ซื้อซ้ำได้บ่อยๆนะครับ เวลาเรานึกถึงเรื่องนี้ที่ไรเนี่ยผมมักจะนึกถึงยาคูทุกครั้ง เราว่าเราเคยเห็นสาวยาคูมาตั้งแต่เด็กเนาะเราจะนึกถึงทำไมมี เสียงออกมาแล้วก็มีแลคโตบาซิลลัสมาถึงบ้านเราทุกวันนะครับ ก็อันนี้ก็จะมองเห็นว่าจริงๆเขามีสินค้าตัวเดียวตั้งแต่เราเกิดมาเราก็จะเห็นแต่ตัวเดียวนี่แหละอันนี้คือวิธีการกระจายแบบ personal selling นะครับ แรกๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีการวางขาย ใน ร้านสะดวกซื้อหรือตามห้างนะครับอยากทานก็ต้องติดต่อเขาอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราเห็นมานะครับแล้วทีนี้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นทุกวันนี้ว่าเพราะสินค้าเขาเนี่ยมันมีประโยชน์เนาะ เราก็ทำการซื้อซ้ำ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันเวลาเรามองถึงสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ย ก็จะเห็นว่าการนำเสนอผลิตภัณฑ์สูงแล้วก็มีความต้องการสูงเนี่ยในราคาที่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการ ซื้อต่อเนื่องนะครับการสั่งซ้ำการใช้บริโภคซ้ำมันก็จะก่อให้ เกิดรายได้นะครับ อันที่สองนะครับก็คือ องค์ประกอบในเกี่ยวข้องกับระบบคานงัด เวลานึกถึงคานงัดเนี่ยก็มันเป็นคานไม้เล็กๆเนี่ยไปงัดซุงท่อนใหญ่ๆเนาะ แต่จริงๆเวลาผมอยู่กับรถเนี่ยผมจะนึกถึงแม่แรงอะเวลาที่รถเราต้องขึ้นแม่แรงเนาะจะด้วยลักษณะว่ายางแตก ลองนึกว่าสาวๆถ้ายางแตกเลยเนี่ยอยู่ดี เราใช้แรงเราเนี่ยยกรถ 1,000 กิโลเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับเราคงต้องไปหยิบแม่แรงมาแล้วก็ใส่มันเข้าไปแล้วก็หมุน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 ให้รถมันขึ้นก่อน ในลักษณะนี้ก็คล้ายกันก็คือเราต้องหาอะไรสักอย่างมาทุ่นแรงเนาะทำให้ เราสามารถยกรถ 1,000 กิโลขึ้นมาได้ก็คล้ายกันก็คือ เราจะต้องหาเครื่องมือในการที่ทำให้ เกิดความสะดวกใน การทำธุรกิจนะครับอย่างเช่นบริษัทเรามี Toolbox เรามีระบบการ support เรื่องการเรียนรู้นะครับ ของพวกนี้เป็นของทุ่นแรงถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเรียนรู้จากใช้เครื่องมือให้เป็นเนี่ยมันก็จะทำให้เราสบายขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถ ดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าออกแรงเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มโหฬารนะครับ ข้อที่3ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญก็คือการถ่ายทอดและการทวีคูณนะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้เล่าไปแล้วว่ามันจะเกิด การถ่ายทอดและทวีคูณได้ยังไงนะครับถ้าเกิดเรารู้แล้วว่ามันสินค้าเราดีใช้ซ้ำได้เกิดประโยชน์แก้ปัญหาช่วยเหลือผู้คนได้จริงเนี่ย เราก็ บอกต่อไปนะครับสมมุติว่าเราบอกไป10คนในเดียวกันคนที่ได้ผลลัพธ์จากสิ่งที่ เราแนะนำไปเนี่ยเขาไปบอกต่ออีก นั่นหมายถึงว่าถ้าเราขยายออกไปเท่าไหร่แล้วคนที่ทำแล้วก็ได้ทำเหมือนกับที่เราทำเนี่ยออกไปมากเท่าไหร่มันก็เกิดการทวีคูณนะครับกลายเป็นว่าเราสามารถกระจายสินค้าออกไปเนี่ยนำสิ่งดีๆไปสู่ผู้คนได้จำนวนมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วก็มี3องค์ประกอบหลักก็คือรายได้ซ้ำ ระบบการคานงัดนะครับแล้วก็ทวีคูณนะครับอันนี้ในบทที่18ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราลองมาทำบทที่19นะครับบทที่19เนี่ยหัวข้อก็คือ50วิธีในการที่เราจะเพิ่มรายได้นะครับจากธุรกิจเครือข่าย ก็ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับท่านใดที่มีกระดาษมีปากกาหรือดินสออยู่ใกล้ๆตัวนะครับไม่ต้องกระดาษอย่างดีก็ได้นะครับใช้เป็นกระดาษทดก็ได้ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เป็นการทบทวนว่า เรารู้วิธี50อย่างนี้ในการเพิ่มรายได้หรือเปล่านะครับ ส่วนท่านที่ขับรถอยู่หรือไม่สะดวกในการที่จะหากระดาษหรืออะไรเนี่ยก็ลองตอบในใจดูแล้วกันว่า ใน50ข้อเนี่ย เราคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรารู้อะไรไม่รู้อะไรนะครับ แบบฝึกหัดอันนี้เนี่ย ผมใช้วิธีว่าจะถามคำถามว่าใช่หรือไม่นะครับ จากที่เรามี50ข้อเนี่ยเราลองมาตอบตัวเองดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดเราตอบว่าไม่มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็วงไว้ก็ได้นะครับแล้วก็กลับมาถามโค้ชว่าไอ้ที่เราไม่เนี่ยเราไม่เพราะอะไรไม่เพราะตัวเราเองหรือไม่เพราะเราไม่รู้หรือไม่เพราะว่าอยากได้รับความช่วยเหลือนะครับเราจะได้ไป ขอคำแนะนำจากโค้ชได้นะครับ เอาละครับทีนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จะขอเริ่มแบบฝึกหัดนะครับไม่ทราบทุกท่านพร้อมไหมครับ ถ้าคิดว่าพร้อมเนี่ยกด1ได้ไหมครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราขอเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ50 วิธีในการเพิ่มรายได้นะครับจากธุรกิจเครือข่ายข้อที่1คุณใช้สินค้าด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอใช่หรือไม่ คุณใช้สินค้าด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอใช่หรือไม่ ข้อ2นะครับ คุณตั้งปณิธานและปฏิบัติ ว่าจะทำธุรกิจอย่างจริงจังอย่างน้อย1ปีใช่หรือไม่ คุณตั้งปณิธานและปฏิบัติว่า จะทำธุรกิจอย่างจริงจังอย่างน้อย1ปีใช่หรือไม่ ข้อ3คุณได้ขายตัวคุณเองก่อน แล้วขายสินค้า แล้วจึงขายแผนการดำเนินธุรกิจ ใช่หรือไม่ คุณได้ขายตัวคุณเองก่อนแล้วขายสินค้าแล้วจึงขายแผนการดำเนินธุรกิจใช่หรือไม่ ข้อ4นะครับ คุณได้ใช้เวลา 90% ในการทำธุรกิจ กับลูกทีม กับลูกค้าและผู้มุ่งหวังใช่หรือไม่ คุณได้ใช้เวลา 90% ในการทำธุรกิจ กับลูกทีม กับลูกค้าและกับผู้มุ่งหวังใช่หรือไม่ ข้อ5นะครับ คุณได้แนะนำสินค้าและโอกาสทางธุรกิจ แก่ผู้มุ่งหวัง อย่างน้อยวันละ1รายใช่หรือไม่ คุณได้แนะนำสินค้าและโอกาสทางธุรกิจ แก่ผู้มุ่งหวัง อย่างน้อยวันละ1รายใช่หรือไม่ ข้อ6คุณได้บอกทุกคนว่า คุณทำธุรกิจอะไร ใช่หรือไม่ คุณได้บอกทุกคนว่า คุณทำธุรกิจอะไร ใช่หรือไม่ ข้อ7ครับ คุณได้ระลึกเสมอว่าการเข้าใจคนนั้น สำคัญกว่าการเข้าใจสินค้าใช่หรือไม่ คุณได้ระลึกเสมอว่าการเข้าใจคนนั้นสำคัญกว่าการเข้าใจสินค้าใช่หรือไม่ ข้อ8คุณได้ถ่ายสำเนาตนเอง โดยทำให้ลูกทีมสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคุณ ใช่หรือไม่ คุณได้ถ่ายสำเนาตนเอง โดยทำให้ลูกทีมสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคุณใช่หรือไม่ ข้อ 9 คุณได้ให้แรงจูงใจแก่ทีม ทุกเดือน โดยการเสนอรายได้ การท่องเที่ยว และการประกาศความสำเร็จ รวมทั้งรางวัลอื่นๆ แก่ผู้ที่ทำสำเร็จตามเป้าหมาย ใช่หรือไม่ คุณได้ให้แรงจูงใจแก่ ลูกทีมทุกเดือน โดยการเสนอรายได้ การท่องเที่ยว และการประกาศความสำเร็จ รวมทั้งรางวัลอื่นๆ แก่ผู้ทำสำเร็จตามเป้าหมาย ใช่หรือไม่ ข้อ 10 คุณได้ชมเชยลูกทีมของคุณ ที่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสำเร็จ ใช่หรือไม่ คุณได้ชมเชยลูกทีมของคุณ ที่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสำเร็จ ใช่หรือไม่ ข้อ 11 คุณได้คบหาสมาคมกับผู้ประสบความสำเร็จ ใช่หรือไม่ คุณได้คบหาสมาคมกับผู้ประสบความสำเร็จ ใช่หรือไม่ ข้อ 12 คุณมีความเพียรพยายามหรือไม่ ข้อ 12 คุณมีความเพียรพยายามหรือไม่ 13 คุณเป็นผู้นำโดยการทำเป็นตัวอย่างหรือไม่ คุณเป็นผู้นำ โดยการทำเป็นตัวอย่างหรือไม่ 14 คุณได้ทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้ หรือทำในสิ่งที่ผู้อื่นสามารถลอกเลียนแบบได้ง่ายๆหรือไม่ คุณได้ทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้ หรือทำในสิ่งที่ผู้อื่นสามารถลอกเลียนแบบได้ง่ายๆหรือไม่ 15 คุณได้ติดต่อสื่อสารอย่างใกล้ชิดและสม่ำเสมอ กับลูกทีม ลูกค้าและผู้มุ่งหวังหรือไม่ คุณได้ติดต่อสื่อสารอย่างใกล้ชิดและสม่ำเสมอ กับลูกทีม กับลูกค้าและผู้มุ่งหวังหรือไม่ 16 คุณได้แนะนำผลิตภัณฑ์ และโอกาสทางธุรกิจ ให้สั้นที่สุด โดยแสดงออกถึงความรู้สึกให้มากที่สุด หรือไม่ คุณได้แนะนำผลิตภัณฑ์ และโอกาสทางธุรกิจ ให้สั้นที่สุด โดยแสดงออกถึงความรู้สึกให้มากที่สุดหรือไม่ ข้อ 17 คุณเป็นคนฟัง 80% และพูด 20% หรือไม่ คุณเป็นคนฟัง 80% และพูด 20% หรือไม่ 18 คุณเป็นคนชอบแก้ไขข้อท้วงติง ข้อต่อว่าในทันที หรือไม่ คุณเป็นคนชอบแก้ไขข้อท้วงติง ข้อต่อว่าในทันทีหรือไม่ 19 คุณเป็นคนมุ่งเน้นว่า สามารถทำอะไรให้สมาชิกและลูกค้า ไม่ใช่มุ่งเน้นผลกำไรของตัวเองมากกว่าใช่หรือไม่ คุณเป็นคนมุ่งเน้นว่า สามารถทำอะไรให้สมาชิกและลูกค้า ไม่ใช่มุ่งเน้นผลกำไรของตัวเองมากกว่า ใช่หรือไม่ 20 คุณได้ขอชื่อผู้มุ่งหวัง จากลูกค้าที่ดีที่สุดของคุณหรือไม่ คุณได้ขอชื่อผู้มุ่งหวัง จากลูกค้าที่ดีที่สุดของคุณ หรือไม่ 21 คุณได้บริการลูกค้าของคุณ ให้ดีกว่าที่เขาคาดหวัง หรือไม่ คุณได้บริการลูกค้าของคุณ ให้ดีกว่าที่เขาคาดหวังหรือไม่ 22 คุณได้แนะนำและพัฒนาสมาชิกใหม่ อย่างน้อย 30 คนหรือไม่ คุณได้แนะนำและพัฒนาสมาชิกใหม่อย่างน้อย 30 คนหรือไม่ 23 คุณสามารถบริการจัดส่งสินค้าภายใน 1 วันหรือไม่ คุณสามารถบริการจัดส่งสินค้าภายใน 1 วันหรือไม่ 24 คุณมีความเชื่อในผลิตภัณฑ์มากพอที่จะทำให้ทุกคน ที่คุณแนะนำต้องซื้อสินค้าแน่นอนหรือไม่ คุณมีความเชื่อในผลิตภัณฑ์มากพอที่จะทำให้ทุกคนที่คุณแนะนำต้องซื้อสินค้าแน่นอนหรือไม่ 25 คุณได้บอกแก่ลูกค้าและลูกทีมของคุณว่าเขาเป็นลูกทีมหรือเป็นลูกค้าที่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจหรือไม่ คุณได้บอกแก่ลูกค้าและลูกทีมของคุณว่าเขาเป็นลูกทีมหรือเป็นลูกค้าที่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจหรือไม่ 26 คุณได้ติดต่อกลับลูกค้าที่เคยปฏิเสธอย่างน้อยปีละ2 ครั้งด้วยข้อมูลใหม่ๆหรือไม่ คุณได้ติดต่อกลับลูกค้าที่เคยปฏิเสธอย่างน้อยปีละ2 ครั้งด้วยข้อมูลใหม่ๆหรือไม่ 27 คุณได้ติดต่อลูกค้าอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือไม่ คุณได้ติดต่อลูกค้าอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือไม่ 28 คุณได้พูดถึงธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของคุณอย่างกระตือรือร้นหรือไม่ คุณได้พูดถึงธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของคุณอย่างกระตือรือร้นหรือไม่ 29 คุณได้จัดอันดับความสำคัญของงานและทำในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดก่อนหรือไม่ คุณได้จัดอันดับความสำคัญของงานและทำในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดก่อนหรือไม่ 30 คุณได้เพิ่มพูนรายชื่อผู้มุ่งหวังทุกวันหรือไม่ คุณได้เพิ่มพูนรายชื่อผู้มุ่งหวังทุกวันหรือไม่ 31 คุณได้มองหาบุคคลที่เคยประสบความสำเร็จมาร่วมทีมหรือไม่ คุณได้มองหาบุคคลที่เคยประสบความสำเร็จมาร่วมทีมหรือไม่ 32 คุณได้สนองความต้องการของผู้มุ่งหวังด้วยประโยชน์ของสินค้าหรือโอกาสทางธุรกิจหรือไม่ คุณได้สนองความต้องการของผู้มุ่งหวัง ด้วยประโยชน์ของสินค้าหรือโอกาสทางธุรกิจหรือไม่ 33 คุณได้จัดระบบเอกสารของคุณให้ดี เพื่อคุณสามารถค้นหาทุกอย่างได้ภายใน 30 วินาทีหรือไม่ คุณได้จัดระบบเอกสารของคุณ เพื่อคุณสามารถค้นหาทุกอย่างได้ภายใน 30 วินาทีหรือไม่ 34 คุณมีระบบการศึกษาที่ดี ระบบการสื่อสารที่ดี เช่น LINE Facebook โทรศัพท์ และติดต่อกลับภายใน 24 ชั่วโมงหรือไม่ คุณมีระบบการสื่อสารที่ดี เช่น LINE Facebook โทรศัพท์ และติดต่อกลับภายใน 24 ชั่วโมงหรือไม่ 35 คุณได้ตั้งเป้าหมาย รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปีหรือไม่ คุณได้ตั้งเป้าหมาย รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปีหรือไม่ 36 คุณจะไม่กระจายข่าวลือในทางลบให้กับลูกทีม และตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองหรือไม่ คุณจะไม่กระจายข่าวลือในทางลบให้กับลูกทีม และตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองหรือไม่ 37 คุณได้ศึกษาความรู้จากสื่อต่างๆของบริษัท เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายหรือไม่ คุณได้ศึกษาหาความรู้จากสื่อต่างๆของบริษัท เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายหรือไม่ 38 คุณได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองหรือไม่ คุณได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองหรือไม่ 39 คุณได้ขยายสมาชิกในวงกว้าง ตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้หรือไม่ คุณได้ขยายสมาชิกในวงกว้าง ตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้หรือไม่ 40 คุณได้พูดกับผู้อื่นในสิ่งที่เขาต้องการทราบ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าเขาควรทราบหรือไม่ คุณได้พูดกับผู้อื่นในสิ่งที่เขาต้องการทราบ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าเขาควรทราบหรือไม่ ข้อ 41 คุณได้ใช้จ่ายเงินในสิ่งที่ทำให้คุณจะได้รับเงินมากขึ้นหรือไม่ คุณได้ใช้จ่ายเงิน ในสิ่งที่จะทำให้คุณ จะได้รับเงินมากขึ้น หรือไม่ ข้อ 42 คุณได้กำหนดเวลา ทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ในเวลาที่คุณมีพลังที่สุดหรือไม่ คุณได้กำหนดเวลา ทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ในเวลาที่คุณมีพลังที่สุดหรือไม่ 43 คุณได้กระจายงาน และได้ทำงานเฉพาะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำเท่านั้นหรือไม่ คุณได้กระจายงาน และได้ทำงานเฉพาะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำเองเท่านั้นหรือไม่ 44 คุณได้อ่านชีวประวัติ ของผู้ประสบความสำเร็จเพื่อพัฒนาตนเองหรือไม่ คุณได้อ่านชีวประวัติ ของผู้ประสบความสำเร็จ เพื่อพัฒนาตนเองหรือไม่ 45 คุณได้แนะนำโอกาสทางธุรกิจ และเข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ หรือไม่ คุณได้แนะนำโอกาสทางธุรกิจ และเข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ 46 คุณได้ใส่รายรับของคุณบางส่วน ไปในกิจกรรม ที่จะทำให้คุณขยายธุรกิจ หรือไม่ คุณได้ใส่รายรับของคุณบางส่วน ไปในกิจกรรม ที่จะทำให้คุณขยายธุรกิจหรือไม่ 47 คุณได้ระลึกว่า หากคนอื่นสามารถทำได้ คุณก็ทำได้ ท้าทายความสามารถของตนเองหรือไม่ คุณได้ระลึกว่าหากคนอื่นสามารถทำได้ คุณก็ทำได้ ท้าทายความสามารถของตนเองหรือไม่ 48 คุณได้ให้รางวัลกับตัวเอง เมื่อสามารถทำสำเร็จ และให้กำลังใจตัวเอง เมื่อไม่สำเร็จหรือไม่ คุณได้ให้รางวัลกับตัวเอง เมื่อสามารถทำสำเร็จ และให้กำลังใจตัวเอง เมื่อไม่สำเร็จหรือไม่ 49คุณได้ดำเนินธุรกิจด้วยความสุข สนุกสนานจนคนอื่นต้องการเข้าร่วม ใช่หรือไม่ คุณได้ดำเนินธุรกิจด้วยความสุข สนุกสนานจนคนอื่นต้องการเข้าร่วมใช่หรือไม่ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ50ทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ทำทันทีทำเดี๋ยวนี้ทำทำทำครับ ก็ครบ50ข้อนะครับ ไม่ทราบผลออกมาเป็นยังไงนะครับ ผลที่ออกมาเนี่ยถ้าเราตอบใช่มากกว่าไม่ก็เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่เราเดินมาก็ถูกทางนะครับ ส่วนที่ข้อที่เราติดอยู่หรือก้ำกึ่งอยู่ นะครับมีคำถามค้างคาใจก็แนะนำว่าปรึกษากับโค้ชได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดในการทบทวนเรื่อง50วิธีในการที่เราเนี่ยจะเพิ่มรายได้จากธุรกิจเครือข่ายนะครับ ในวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับไม่ทราบท่านใดมีคำถามหรือมีอะไรไหมครับ จบก่อน50แน่นอน ครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ตื่นขึ้นมามาเติมพลังด้วยกันนะครับก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือนนะครับขอให้เดือนนี้ทุกคน ก้าวหน้ากันทุกคนนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ